ป๊าดรถผู้ใดวะ งามจังวะ สูทายอยู่กินยาทาอยู่เด้อ ไปเบิ่งรถแป๊บนึงเด้อ แซ่บบ่มึง ป๊าด รถอีหยังมางามแท้วะ ไฟหน้าก็งาม ล้อกระทะ โอ้ย ขี่ไปจีบสาวได้สบายเลยนี่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควายออกได้บ่เนาะนี่เนาะ ป๊าด เกียร์ออโต้ว่าซั่น โอ้ย พอดีเลย ขับเกียร์ธรรมดาบ่เป็น โอ้ เกียร์ออโต้ก็มีบ่รถกระบะ โอ้ ต้องไปขอเงินอีพ่อแล้ว น้องต้องเสร็จอ้ายแน่นอนมื้อนี้ ไป เกียร์ออโต้ ขายควายซื้อรถซะบ่มื้อนี้ ฮั่นนี่ รถบ่ได้ล็อก โอ้ย ขอเบิ่งได้ลูกพี่เด้อ รถผู้ใดก็ได้ จอดไว้เจ้าขบวนล็อกรถเนาะ ขอลากก่อนเด้ เฮ้ย ป๊าด เบาะก็นั่งสบายวะ นี่พวงมาลัย เกียร์ โอ้ คันเกียร์งามแท้วะ เครื่องเล่นซีดี โอ้ย สุดยอด โอ้ย สุดยอด นี่ละ นี่ละที่ต้องการ โอ้ แน่นอน แน่นอน โอ้ มีอิเล็กทรอนิกส์พร้อม ขายควายจากสองตัว ได้บ่วะ ไปถามพี่พ่อเบิ่งก่อนนะ สวัสดีครับ นะครับ พบกับพวกเรานะครับ ISUZU EASTERN นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถตัวนี้นะครับ เป็น Cab4 1.9 S Auto นะครับ รุ่นนี้ยอดฮิตนะครับ จุดเด่นหลักๆนะครับ ที่มองเห็นมาแต่ไกลนะครับ จะเป็นไฟหน้านะครับ ไฮโลเจนนะครับ แล้วก็กระจังหน้าสีเทานะครับ พร้อมกับล้อกระทะนะครับ 15 นิ้วนะครับ ใช้งานได้สบายนะครับ ครับผม ISUZU 1.9 S Auto ตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟท้ายรูปร่างสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็กระบะข้างหลังนะครับ ใส่ของได้เยอะแน่นอนครับ เหมาะสำหรับผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับ ที่ไม่ถนัดขับเกียร์ธรรมดานะครับ ขายของตลาดนัดตัวนี้ตอบโจทย์ที่สุดเลยครับ คิดฮอดกระบะ คิดฮอดอีซูซุ คิดฮอดอีซูซุ ต้องคิดฮอดอีซูซุอีสเทิร์น ออกง่าย ออกได้ทุกอาชีพ บริการดีด้วย โปรดีฟรีดาวน์ อีซูซุอีสเทิร์น โอ้ จังได๋สิได้รถวะ คันเอาเกียร์ธรรมดาก็ขับยากเด้ ถ้าเอาเก๋งก็ขนของบ่ได้ คันกลับบ้านนี่ก็บ่ได้ข้าวสารมาอีก มันก็คงต้องเป็นกระบะอีซูซุและสี่ประตูออโต้นี่ละ ตอบโจทย์สุดแล้ว คันนี้ละ ถูกต้อง กลับฟังหน่อยน้องบัตร